สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็มีข่าวคึกโครมเลยนะครับว่า นายกเศรษฐานะครับ จับมือคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ จูบ ที่มือนะครับมันเป็น วัฒนธรรมของชาวต่างชาตินะครับเป็นการให้เกียรติ นะผมว่าเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะ แต่ก็โดนด่า หลายคนก็โจมตี เป็นนายก ไปสวามิภักดิ์อย่างนี้ได้ยังไง ไปแสดงความเป็นขี้ข้าเป็นลูกน้องได้ยังไง ไม่มีศักดิ์ศรีโอ้โหก็ด่ากันไปต่างๆนานา นะครับผมโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม นายกเศรษฐาอยู่ฝ่ายตรงข้ามคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ฝ่ายตรงข้ามพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็คิดได้ก็ไม่เป็นไรก็คิดไปนะครับอยากจะว่าไงก็คิดกันไปผมสำหรับผมนะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ถ้านายกเศรษฐา เอาตีนของคุณอุ๊งอิ๊งมาจูบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกนะ จูบมือนี่มันไม่แปลกเลยแล้วถามหน่อยใครก็อยากจะจูบมืออุ๊งอิ๊งหรือเปล่าวะ นะ ว่า เป็นมือของว่าที่นายกรัฐมนตรีนะเว้ยเป็นมือของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะเว้ยเป็นมือของ มหาเศรษฐีนะเว้ย นะ ผมว่าคน ที่ด่านายกเศรษฐาแม่งอิจฉา ที่นายกเศรษฐาแม่งซีนนี้ได้ยังไงวะ หมอชลน่านก็อยากจะทำอ่ะคุณภูมิธรรมก็อยากจะทำอ่ะ แต่กูไม่กล้าไง เข้าใจป่ะ นายกเศรษฐาก็เก่งแล้วสร้างกระแส คนก็หันมาโจมตีจูบมือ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 ปรากฏว่าลืมไปว่า มึงลืมไอ้ดิจิตอล วอลเล็ต10,000 บาทไปชั่วคราว นายกเศรษฐาแม่งก็เจ๋งเลย พอจูบมือเสร็จ ก็ไปนู่น ไปอะไร บั้งไฟพญานาคนู่นไปขึ้นเวทีนู่น <laughs> สุดยอดเลยนายกเศรษฐาบอกว่าเก่งยิบหายเลย เก่งมากๆเลย จริงๆนะครับ หลังจากคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสปอตไลท์ก็ฉายลงไปที่เธอ ก็คิดว่า 90% ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31นะโดยที่ไม่ต้องผ่านการเลือกตั้ง เพราะว่า ถ้าเกิดว่านายกเศรษฐาทำงานไปสักปีกว่าๆหรือ2ปีคือทำงานไปจนไอ้สวชุดเนี่ยมันหมดอำนาจอะ ไอ้สวชุดเนี่ยมันไม่ได้เลือกนายกแล้วล่ะ แล้วก็พอมีสวชุดใหม่ก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วล่ะ คราวนี้ถ้านายกเศรษฐาลาออกเมื่อไหร่ ลาออกจากนายกเมื่อไหร่ไม่ได้ยุบสภานะลาออก ก็จะมีการหานายกคนใหม่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วย นะ เสียดายพรรคก้าวไกล ให้คุณพิธาเป็นแคนดิเดตคนเดียวน่าจะมีสำรองมีชัยธวัฒน์ มีสิริกัญญาอะไรก็ ลืมคิดกันไปนะแต่ตอนนั้นก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้คะแนนอันดับหนึ่งนะ ก็ว่ากันไปแล้วก็เป็นความผิดพลาด ไม่ได้ผิดพลาดหรอกเป็นความเก่งผิด นะก็เลยมีสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไง เข้าใจไหมถ้าเกิดว่านายกเศรษฐาลาออกคนที่ยังมีสิทธิ์ก็มีคุณพิธาเนี่ยแล้วก็มีพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีพลเอกประวิตรเนี่ยพลเอกประวิตรก็เป็นแคนดิเดตนายกนะก็มีพวกเนี่ย นะ อ่ะ ก็ฉายแววเลยจริงๆแล้วภาพประทับใจของผมก็ตอนที่บิ๊กโจ๊กไปไหว้ย่อคุณหญิงพจมานเมื่อวานเนี่ยนะ คือ คุณอุ๊งอิ๊งเขานั่งคุยนั่งเมาส์มอยกับคุณแม่เขาอยู่เมาส์มอยบนโซฟาครับ แล้วปรากฏว่า บิ๊กโจ๊กมาทักทายคือช่วงเวลาแป๊บเดียวแค่มายกมือไหว้เท่านั้นเอง แล้วถ้าบิ๊กโจ๊กมันยืนนะไม่ใช่มันเนี่ยท่านยืน สวัสดีครับคุณหญิงปุ๊บแม่มันก็จะดูน่าเกลียดเปล่าวะ นะ มันก็จะโดนด่าว่าอะไรวะไม่รู้สัมมาคารวะ เขาก็เลยนั่งสวัสดีครับพอดีอุ๊งอิ๊งนั่งอยู่ด้วย อุ๊งอิ๊งก็กำลังโม้กับแม่อยู่หันมาตกใจ เพราะแม่ไม่ค่อยได้พูดนะดูแล้วแม่ไม่ได้ช่างพูดแต่ลูกก็ช่างพูดมากกว่า อุ๊งอิ๊งตกใจก็ยกมือไหว้บิ๊กโจ๊กก่อนนะแล้วก็ขยับไป ยืน ข้างๆไม่น่าเกลียดนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดจะบอกให้ มารู้ประวัติเธอหน่อยก็ไม่ค่อยมีใครรู้ประวัติเธอเท่าไหร่ครับ มารู้ซะหน่อยละกัน เธอเกิดปี 2529 นะ เป็นลูกคนสุดท้องนี่แหละครับคุณหญิงพจมานก็เป็นลูกคนสุดท้อง อุ๊งอิ๊งก็เป็นลูกคนสุดท้องครับ นะ พี่พานทองแท้นะครับแล้วก็พานทองแท้แล้วก็พินทองทาพี่ชายแล้วก็พี่สาว จบเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะครับแล้วก็จบมาแตเดอีวิทยาลัย แล้วก็จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ จุฬา แล้วก็ไปต่อโทอังกฤษ มหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ เธอก็เรียนจบมาก็ทำธุรกิจของครอบครัวมาตลอดนะครับ เป็นบอสเป็นเบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน เป็นกรรมการมูลที่ไทยคม เป็นกรรมการ โรงแรมโรสวูดกทม แล้วก็ โรงแรมเทมเวียนเลต เทมแวลลี่เขาใหญ่ แล้วก็เดอะซินเดอร์เนสแอนด์มอร์ นะ โรงแรมแทมเนี่ยผมไปเขาใหญ่ ผมเคยไปพักครั้งหนึ่งนะ คือคนที่จะเที่ยวเขาใหญ่จะบอกให้เราไปตอน low season ไอ้โรงแรมแทมเนี่ยมันเป็นบรรยากาศเหมือนยุโรปเลย ถ้าเข้าไปคนเข้าไปไม่ได้นะ ได้เด็กนั่งกินข้าว กินกาแฟหน้าโรงแรมนั่นก็สวยมาก และเข้าไปไม่ได้ต้องพักเท่านั้น ผมไปนอนอยู่คืนหนึ่ง ตอนนั้นช่วง low season น่าจะ 6,000 บาท คืนหนึ่งนะ low season นะ ถ้าเกิด high ก็ไม่รู้ น่าจะเป็นหมื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เคยไปนอนคืนหนึ่งเว้ย โอ้โห แม่งเหมือนอยู่ยุโรปเลย แล้วไปหน้าหนาวด้วย แม่งหนาวอ่ะ โอ้โห แม่งสุดยอดเลย ก็แบบว่าปลอมตัวไปวันหนึ่งคืนหนึ่งสองวัน 2 วัน 1 คืนนะครับโอ้โหก็แบบ ได้สัมผัสบรรยากาศไฮโซบ้างเลยนะ ก็รู้แล้วครับ เป็นของตระกูลชินวัตรนี่แหละ เธอมีหุ้นรวมทั้งหมดนะ 21 บริษัท มูลค่าก็ไม่มากครับ 68,000 ล้านบาทครับ ผมจะบอกให้นะครับ มารู้จากเธอสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนที่เธออายุ 20 ปีนะ กำลังเป็นสาวนะ พ่อเธอโดนยึดอำนาจนะ พ่อเธอโดนรังแกนะ โดนพลเอกสนธิ บุญยกรินยึดอำนาจนะ ตอนเธออายุ 20 นะ แล้วหลังจากนั้น พอเธออายุ 28 นะ ถัดมาอีก 8 ปี น้าสาวเธอซึ่งสนิทกันมาก เป็นน้องรักของคุณพ่อ โดนทหารยึดอำนาจ พลเอกประยุทธ์ คนอายุ 20 กับ 28 ครอบครัวโดนรังแก ผมคิดว่าโดนรังแกนะ ไม่เฉพาะตระกูลชินวัตรนะ ทุกตระกูลนะที่โดนทำการยึดอำนาจ รัฐประหารยึดอำนาจ คือโดนรังแกทั้งนั้น แม้แต่รัชกาลที่ 7 ก็โดนทหารรังแก จริง อ่ะ ใครไม่เป็นไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก ก็พูดไปเรื่อย พูดไป ถ้าไม่โดนกับตัวเอง ไม่รู้หรอก อย่างผมเนี่ยนะ ผมช่วยราชการอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีนะ สมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะ อยู่ๆแม่งยึดอำนาจอะ ผมต้องกลับถิ่นที่ตั้งเดิมอะ กระทบไหมล่ะ แล้วก็ไอ้ตำแหน่งต่างๆ เด็กๆมันก็ขึ้นไปหมดแล้วอะ เราแม่งต้องมาต่อแถวต่อคิวอะ ก็เพราะอะไร เพราะแม่งรัฐประหารนี่แหละ เพราะไอ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ นะ แล้วคิดดูว่าเธอครอบครัวเธอเป็นนายก ทั้งพ่อทั้งน้าน่ะโดนยึดอำนาจ จิตใจเธอแข็งแกร่งแค่ไหน นะ หลายคนบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าพรรค มันก็ง่ายเลยมันสบายพ่อแม่มีตังเนี่ย ใช่ป่ะ แล้วผมอยากจะถามหน่อยว่าลูกเจ้าสัว หมื่นล้านแสนล้านมีเยอะแยะนะ มีเป็นร้อยคนนะในประเทศไทยอ่ะ มันไม่เรียงแถวต่อแถวหน้ากระดาน มาเป็น หัวหน้าพรรคมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรอกวะ มันไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะเว้ย นะ คุณอนุทินก็เป็นลูกเจ้าสัวนะ เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรี มหาดไทย ท่านก็อยากเป็นนายกนะ ตอนนี้ครูใหญ่ก็กำลังจะปั้นให้ท่านเป็นนายกอยู่ นะคุณวราวุธลูกเจ้าสัวนะ เป็นลูกนายกเหมือนกัน แต่คุณวราวุธยังห่างนะ ยังห่างคุณอนุทินยังมีสิทธิ์เป็นนายกคุณวราวุธน่าจะยาก นะก็เป็นลูกเจ้าสัวมา แล้วไม่เห็น ทำไมไม่เห็นไปด่าไปว่าไปโจมตีเขาเลย หลายคนบอกว่าคุณอิงเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เพื่อที่มาทำประโยชน์ให้กับวงตระกูล ไอ้ประโยชน์วงตระกูลใครก็ทำอยู่แล้วไม่ต้องเป็นอะไรหรอกครับ ไปทำงานบริษัทไปทำงานแบงก์ ไปเป็นกรรมกรไปเป็นเกษตรกรก็ต้องทำประโยชน์ให้วงตระกูลอยู่แล้วครับวงตระกูลของเราใครไม่ทำประโยชน์วะ ก็ไม่เสียหายอะไรเลยก็ดีเลยครับเขาเป็นคนมีความรู้อ่ะเขาไม่ได้เด็กๆนะเขาบริหารกิจการนะ เขาทำธุรกิจครอบครัวนะถ้าโง่ๆนะไอ้บริษัทอะไรเขาเจ๊งวิมาศสันตโรไปหมดแล้วนะอย่างน้อยเขาก็ต้องฉลาดในระดับหนึ่งนะ แต่เขามีแต้มต่อก็เท่านั้นเอง10 ล้านเสียงของพรรคเพื่อไทยครั้งที่แล้วไม่ได้จะมาจากนายกเศรษฐานะ มาจากนายกเศรษฐาสักจะถึงล้านหรือเปล่า เพราะนายกเศรษฐาไม่ใครเขาก็ไม่รู้จัก นะ ก็มาจากอุ๊งอิ๊งนี่แหละครับ10 ล้านคน ใช่ปะ แต่ก็อยากฝากอุ๊งอิ๊งหน่อยว่าตอนเนี้ยมันเป็นสปอตไลท์มันมาจับแล้วอย่าไปอวดร่ำอวดรวยให้มากนะไม่ต้องจะไปตัดชุดผ้าไหมสีแดง ชุดละเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องนะครับทำตัวให้มันธรรมดาไอ้กำไร แบรนด์เนมทั้งหลายก็เลิกใส่เอาเก็บไว้บ้าน ไม่ต้องใส่หรอก ผมจะบอกให้นะโอเคมันเป็นรสนิยมส่วนตัวคุณอุ๊งอิ๊งจะถือกระเป๋าใบละ100 ล้านก็ถือได้ จะใส่เสื้อ ตัวละ1,000 ล้านก็ใส่ได้แต่ช่วงนี้ก็ไม่ควรทำนะเพราะหนึ่ง แล้วก็ ไปทำตัวหรูหรา ไปกินของดีๆไปจัดเลี้ยงไปอะไรก็อย่าทำนะครับภาพปรากฏปุ๊บ คือคนจนในประเทศไทยมันเยอะนะ แล้วบางคนก็ไม่มีจะกินนะไม่มีจะแดกนะแล้วก็มาดูพวกท่านแบบ หวือหวากันทั้งคณะรัฐบาลน่ะมาแต่งชุดผ้าไหมโชว์กันมาตัดชุดนั้นชุดหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนมาโชว์กัน ไม่ใช่ครับเธอพวกคุณอาสาไปบริหารประเทศชาติไอ้เรื่องการแต่งกายพวกนี้ ลดละละเลิกเลิกเถอะครับเอาไปเก็บไว้บ้านเถอะ นะแต่ก็ไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องไปใส่เสื้อขาดขาดมาทำงานก็ต้องเอาให้มันพอดิบพอดีนั่นแหละจะดีที่สุดนะผมก็แนะนำนะ อย่าไป overaction ให้มาก นะแคร์ความรู้สึกของคนจน บ้าง เชื่อผมนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ดีนะผมก็ชอบอยู่แล้วคนรุ่นใหม่ ก็ชอบก็เชียร์อยู่แล้วแต่ก็ดูว่าจะทำได้อย่างที่คุยโม้หรือเปล่าก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ตอนนี้ผมก็อยู่บนที่ดินของเศรษฐี ที่ดูแม่งเป็นร้อยร้อยไร่นะ เป็นหลายร้อยล้านนะน่าจะเป็นพันล้านแบบไม่รู้ แล้วเขาทำอะไรรู้ป่ะ เขาทำนาครับ <laughs> เพราะขายไม่ได้ จะทำหมู่บ้านก็ขี้เกียจลงทุนก็รอคนมาซื้อไปทำห้างศูนย์การค้า คนซื้อไปทำโรงแรมตัวเองก็ ไม่อยากทำขี้เกียจทำก็เลยทำนาก่อนนะเพื่อเสียภาษีน้อยลงนะครับผม อ่ะแล้วก็ตามครับมาซื้อของผมหน่อย นะ หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ มันเป็นหนังสือที่ควรคู่ กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะสายมูเตลูนะครับมีเรื่องราวทั้งหมดแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยทีเดียวผมนำประสบการณ์ทั้งหมดมาเขียน ไว้ นะครับ จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องทำยังไงบ้าง จะบนบานศาลกล่าวยังไงถูกวิธีจะทำพิธีขอขมาแบบไหนตอนไหนใส่ จุดธูปกี่ดอกอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับราคา290 บาทนะ เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับติดต่อผมได้3ช่องทาง Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันนะครับควรจะซื้ออย่างน้อย1เล่มนะครับเพื่อนๆที่รักผมชอบผมเป็นแฟนคลับผม หรือไม่ก็ถ้ามีตังค์หน่อยก็ซื้อหลายๆเล่มครับไปฝากพ่อแม่พี่น้อง คนเงาสักการะคนที่รัก นะ หรือเอาไปช่วยขายให้ด้วยก็ดีนะครับขอบคุณมากเลยจริงครับจะได้เงินเข้ากองทุนเยอะๆเพราะผมจะขาย10,000 เล่มให้ได้ เป้าหมายก็ ปีหน้าปี2567 จะครบ10,000 เล่มนะเดี๋ยวจะฉลองด้วย นะครับผมฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดู โฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึงนาทีเองแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยเป็นของบ้านๆคนบ้านๆทำนะครับแล้วก็แบ่งเงินกันระหว่างคนบ้านๆกับผมช่วยซื้อด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องกิจโพสต์แชนแนลวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ